เมียไม่ยอมให้ถูกตัวเมียไม่ยอมให้ทำการบ้าน เป็นปัญหาส่วนใหญ่ที่หนุ่มๆหลายคนกำลังเจออยู่ในตอนนี้นะคะ เมื่อเวลาล่วงเลยมาหลายปีนะคะ ความหวานชื่นระหว่างการใช้ชีวิตคู่มันจะค่อยๆลดลงนะคะตามอายุนะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะก่อนอื่นเราจะต้องไปทำความเข้าใจธรรมชาติของผู้ชายก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปทำความเข้าใจธรรมชาติของผู้หญิงอีกทีหนึ่งนะคะธรรมชาติของผู้ชายนะคะจะมีความสนใจเรื่องเพศ เรื่องกิจกรรม มากกว่าผู้หญิง และยาวนานกว่าผู้หญิงเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายนะคะ มันจะค่อยๆปรับลดลงนะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า นะคะผู้ชายจะ มีความต้องการที่ค่อยๆลดน้อยลงแทบจะไม่รู้สึกนะคะเพราะว่าฮอร์โมนเพศของผู้ชายนะคะ มันเป็นลักษณะค่อยๆลดนะ มันเลยทำให้ผู้ชายมีความต้องการที่ยาวนานนะคะสนใจเรื่องเซ็กส์มากกว่าผู้หญิงนะคะ แต่ฝ่ายของผู้หญิงนะคะฮอร์โมนเพศหญิง นะ จะลดลงแบบวูบวาบ เมื่อผู้หญิงหมดรอบเดือนหมดประจำเดือนนะคะก็คือเข้าสู่วัยทองนั่นเองนะคะ ผู้หญิงบางคนนะอาจจะหมดรอบเดือนตั้งแต่อายุสี่สิบแปดบางคนห้าสิบห้านะ อันนี้ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะคะว่าหมดรอบเดือนเร็วหรือหมดรอบเดือนช้านะคะ ถ้าหมดรอบเดือนแล้วนะคะผู้หญิงจะมีภาวะช่องคลอดแห้งนะคะ เจ็บแสบเวลาสอดใส่ ไม่อยากให้แฟนเข้าใกล้ไม่อยากให้แฟนถูกตัวนะคะ ประกอบกับผู้หญิงนะคะมีความเคร่งเครียดกับการทำงานมากเกินไป ให้ความสนใจทุ่มเทใจให้กับงาน มากเกินไปนะคะ ลืมสนใจคนรอบข้างคนที่อยู่ข้างๆคุณนะคะก็คือผัวนะคะผัวของคุณนะ ลืมทำหน้าที่ตัวเอง มองว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญมันไม่จำเป็นเพราะอยู่กันมานานแล้วนะ ควรจะพอได้แล้ว แต่อย่างที่บอกเบื้องต้นนะคะว่าผู้ชายนะคะเขายังคงมีความต้องการเรื่องนี้อยู่ และมีความต้องการที่ยาวนานกว่าผู้หญิงเพราะว่าฮอร์โมนของเขานะคะ ฮอร์โมนเพศชายของเขามันจะค่อยๆปรับลดลงนะ เพราะฉะนั้นนะคะความต้องการมันก็เลย มีมากกว่าฝ่ายหญิงนะคะ ผู้ชายหลายๆคนนะคะที่เป็นลูกค้าก้อยนะ เขาโทรมาบอกเขาแชทมาบอกนะว่าเขารักภรรยาของเขานะเขาไม่อยากออกไปหากินนอกบ้านนะ ภรรยาของเขาถึงผมจะงอกหน้าจะเหี่ยวหน้าจะย่นยังไงก็สวยในสายตาของเขานะ เขา ไม่อยากออกนอกบ้านนะแต่ฝ่ายภรรยานะมัวแต่เคร่งเครียดกับการงาน ทำไปโดยไม่รู้ตัวว่าการปฏิเสธการมีเซ็กมีกิจกรรมกับผัวกับแฟนของเรานะคะเป็นการผลักไสให้เขาออกนอกบ้านไปหากินนอกบ้านนะแต่ก็มีผู้ชายหลายๆคนเขาไม่ใช่คนมักง่าย เขาไม่ใช่ใครก็ได้อันนี้มันเกี่ยวกับความรู้สึกนะความผูกพันเท่านั้นนะคะเขาอยากมีความสุขกับคนที่เขารักนะคะเพียงแต่คนที่เขารักนะคะ เคร่งเครียดกับงานหมกมุ่นกับการทำงานมากเกินไปจนลืมไปว่ายังมีเขาอยู่อีกคนนึงนะคะที่รอคอยให้คุณเอาใจใส่และสนใจเขาอยู่นะคะจากปัญหาน้องสาวแห้งนะช่องคลอดไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงนะคะก็แนะนำวีจิเน่สำหรับผู้หญิงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบบำรุงฟื้นฟูนะคะไม่ใช่แบบเร่งด่วนนะ กินเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลนะคะในช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะ สัปดาห์ที่สามถึงสี่ให้กินก่อนนอนสองแคปซูลนะอันนี้เป็นมันไม่ใช่ยานะคะเป็นอาหารเสริมกินแบบบำรุงฟื้นฟูนะคะไม่ใช่ยาปัจจุบันเร่งด่วนเนาะ พอกินครบหนึ่งเดือนนะคะให้เรากินบำรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะมีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็บำรุงเลือดนะคะผู้หญิงเรานะคะถ้าระบบเลือดดีนะหน้ามีฝาดเลือดนะ มันจะทำให้นะสุขภาพโดยรวมของเราแข็งแรงนะคะแต่งแต้มนิดหน่อยมันก็สวยนะคะแต่ถ้าระบบเลือดของเราไม่ดีนะคะหน้าดำคล้ำเครียดนะ ฝ้าหนาฝ้ากระนะแต่งยังไงก็ไม่สวยนะคะเป็นผู้หญิงนะคะจะต้องดูแลตั้งแต่ภายในนะคะถ้าข้างในดีข้างนอกก็ดี สดใสสวยสมวัยของเรานะคะแนะนำนะคะสามขวดสำหรับหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งพัน บาทสำหรับการโอนนะคะถ้าใครเก็บปลายทาง จะบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะกินครบสามขวดแล้วยังต้องกินบำรุงตัวเองนะคะ ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ช่วยบำรุงเลือดนะคะมีดอกคำฝอยมีกรดเชียงนะคะช่วยบำรุงเลือดนะ แล้วก็นะคะมีคอลลาเจนนะช่วยดูแลผิวของเรานะคะ สนใจสินค้าก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่า โทรนะคะสั่งตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หน้าจอได้เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ